สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปแรกเลยนะคะ คลิปแรกแขกหมานนะคะ คือครัวผอนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ เมนูสุดพิเศษเลยนะคะ ก็คือ ส้มตำอินทผลัมค่ะนะคะ ที่สวนเรานะคะ มีการตกแต่งลูกไปแล้ว ทีนี้ลูกเขา นี่นะคะ เป็นลูก เป็นลูก อ่า ที่ยังไม่โตเราต้องตกแต่งเพื่อให้เขาสวยงามนะคะ รสชาติของเขาจะออกฝาดนะคะ อารมณ์ประมาณกล้วยดิบนะคะ แต่ไม่ฝาดเท่านะคะ ส่วนผสมที่สำคัญก็คืออินทผลัมนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปกติจะไม่กินหวาน แต่ว่าเราต้องใส่น้ำตาล เพราะว่าต้องเอาไปตัดฝาดนะคะ พริก พริกนะคะ พริกสดนะคะ สิบห้า สิบห้าลูกนะคะ เอาใส่ในครกไว้ก่อนนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมสักสามหัวนะ สามกลีบนะคะ นะคะ อ่า แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ แท่นๆ อ่า ปิดยี่ห้อเขาไว้ก่อนนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยนะคะ อ่า แล้วก็ ผงนัวค่ะ ผงนัว <laughs> กินหลายแสบหลายอ่ะ <laughs> นะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ ไอ้ที่จะตัด จะตัดรสฝาดของเขาก็คือมะนาวนะคะ ไอ้ที่อยู่ในจานนี่คือมะม่วงสับ และนี่คือมะนาวนะคะ มะนาวประมาณครึ่งลูกนะคะ แล้วก็มะม่วงสับครึ่งลูกนะคะ เอาค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ขั้นแรกนะคะ ใส่พริกเข้าไปเลยค่ะ ผอ.ชอบกินเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็จะเอาประมาณสิบห้า สิบห้าเม็ดนะคะ ถ้าเขากระเด็นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพื่อให้เป็น พื้นพื้นที่สากนะคะ แล้วก็เทชูรสลงก่อนก็ได้นะคะ นี่ของแสบเอาใส่ก่อนหลดเนาะ เทนะคะ กินไปพร้อมกันนะคะ สากก็จะอุ่นใจนะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม อืม เสียงตำจนทุ่งสะเทือน <laughs> อ่า อ่านะคะ ก็กะว่า อ่าพริกก็ไม่ต้อง ไม่ต้องแหลกละเอียดนะคะ พอ พอพลุกเพลบพลุกเพลบนะคะ แล้วก็อินทผลัมประมาณสองกำมือนะคะ ประมาณยี่สิบลูกนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้เรา ถ้าอร่อยทำอีกได้นะคะ ถ้าตำทีละเยอะๆมันจะไม่อร่อย <laughs> อืม ดูสีแล้วน่ากินเหมือนกันนะคะ เอาใส่อีกนิดนึง กลัวมันอร่อย <laughs> เราเจ้าของสวนเองมาเอง ตำพอบุบๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดนะคะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าเราตำมะเขือพวงใส่น้ำพริกกะปิอะค่ะ อ่า เติมมะม่วงลงไปตัดตัดฝาดนะคะ อ่า ถ้ายังไงก็ นี่นะคะ มะนาวถ้าจะให้ดีต้องเป็นมะนาวเปลือกเขียวนะคะ จะได้หอมๆนะคะ อ่า อยากจะบอกว่านี่ก็มะนาวสวนผอ.เหมือนกันนะคะ สวนริมเขานะคะ มะนาวก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ซื้อแต่น้ำตาลปลาร้าชูรสนะคะ อ่ะ ใส่เข้าไปนะคะ อ่ะกองเชียร์กองเชียร์อยู่ข้างล่าง อ่าใส่เข้าไปหน่อยนะคะ ไม่จ้า สองช้อนนะคะ สองช้อนสองช้อน ว้าว ขาดไม่ได้เลย กินหลายใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อาหารใส่ละรอบนึงมันใส่อีกรอบนึง นี่ แซ่บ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  อ่ะ โคเลโคเล โคเลโคเล อืม ว้าว อะไรจะน่ากินขนาดนี้ ถ้ามันได้กลิ่นไปถึงโทรศัพท์นะ จะบอกว่ามันหอมมาก หอมจริงๆนะคะ หอมจริงๆเลยค่ะ โอเคนะคะ อือหือ อ่า เสร็จแล้ว อืม ส้มตำอินทผลัมนะคะ ถ้าใครไม่มีมะม่วงก็ ก็ใช้มะยมก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะตำเพียวๆของน้องก็ได้ ก็ประมาณ ประมาณกินเอ่อ ตำกล้วยนี่แหละนะคะ ว้าว ว้าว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  เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำอินทผลัม เรามาชิมกันนะคะ โอเค เปิดปากก่อน อันนี้หน้าสดเลยนะคะ หน้าสด หน้าสด อืม เอา เอาตอนที่มันมีอินทผลัมนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณกินตำกล้วย นะคะ ความฝาดของเขาก็จะลดลงนะคะ อร่อย แล้วถ้าเผื่อว่าเรา ตักที่กินกับ มะม่วงด้วย อืม ใครยังไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ